ขณะเดียวกันนะคะที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาก็ได้มีคู่รัก แปด คู่นะคะได้จับมือกันเดินขึ้นเขาคูหาเพื่อพิสูจน์รักแท้และก็จดทะเบียนสมรสในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ ช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะนางสาววิไลลักษณ์เรืองผลนายอำเภอรัตภูมิพร้อมด้วย แปด คู่รักเดินขึ้นเขาคูหาตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเพื่อจดทะเบียนสมรสและเป็นบทพิสูจน์ความงดงามของความรักความอดทนของคู่รักคู่บ่าวสาวที่จะร่วมกันฝ่าฟันสภาพเส้นทางที่แสนยากลำบากและก็อุปสรรคนานับประการตลอดเส้นทางระหว่างการเดินขึ้นไปจดทะเบียนสมรสภายใต้สโลแกน สิบสี่ กุมภาเขาคูหามาบอกรักพร้อมกันนี้นะคะคู่สมรสได้ร่วมกันปักหลักโคนะคะด้วยการเอาหลักหรือว่าไม้ผูกวัวที่ผ่านพิธีศักดิ์สิทธิ์นั้นมาเขียนชื่อคู่รักและก็ปักลงดินนะคะซึ่งเป็นการสื่อความหมายว่าจะเป็นหลักเป็นฐานและจะเป็นคู่กันแบบนี้ตลอดไปค่ะจากนั้นนะคะในเวลา เก้านาฬิกานายสวิทย์เพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามาเป็นประธานการจดทะเบียนสมรสเนื่องในเทศกาลวันแห่งความรักและโครงการเทศกาลดนตรีรักเขาคูหา Mountain Love ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะครูนักเรียนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ นายประกอบจันทสุวรรณนะคะนายกเทศมนตรีตำบลคูหาใต้ในนามผู้จัดโครงการได้กล่าวว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีถือเป็นวันแห่งความรักอำเภอรัตภูมิได้ร่วมกับเทศบาลตำบลคูหาใต้จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการจดทะเบียนสมรสเนื่องในเทศกาลแห่งความรักและโครงการเทศกาลดนตรีรักเขาคูหา Mountain Love ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดให้มีการจดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาคูหาซึ่งมีคู่รักที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวน แปด คู่รักค่ะโดยกิจกรรมภายในงานนะคะมีการแสดงดนตรีและเปิดพื้นที่การแสดงดนตรีของเด็กและเยาวชนเพื่อเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวซึ่งเป็นพื้นฐานของความมั่นคงในชีวิตทำให้ประชาชนนั้นตระหนักถึงความสำคัญของการจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อสิทธิต่างๆตามกฎหมายพร้อมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์และการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอรัตภูมิให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะคะการจัดเทศกาลดนตรียังกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวนั้นเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ตำบลคูหาใต้มากยิ่งขึ้นค่ะ